ไปเรื่อย
เอ้ยยังจับเลยนี่เลย
ลงมาสามสี่รอบแล้วเรือลำเนี้ย
เออเรือลำนี้คือแบบ ผมไม่คุยด้วยแล้ว
เรือลำนี้ไม่ต้องไม่คุยด้วย
คุยคุย ไม่คุยด้วยแล้วเจรจาไม่รู้เรื่องเรือลำนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ลงมาป่วนสามสี่รอบ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหพี่มาร์ค
เอาลุก
เสียห้าพันเราไม่รู้นะ วัดดวงเอาลุก
เป็นต่อ วัดดวงเอาด้วยนะ
วัดดวงเอาไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันเดินดูท่าทางมันจะบอลจะเดินแจกแจกไงมัน
เต็มที่แล้วแต่พี่เขาโอ้ถ้าไม่แลกพี่เขาสวนน่ะ
ก่อนจะไปตามล่าหาซุ้มเนี่ยตอนเช้าเราก็ไปที่วัดหลวงพ่อโตกันครับ
แต่อันนี้ก็คือตลาดน้ำเป็นตลาดน้ำที่แบบผมคิดว่าผม proudly present นะ เข้าไปนี่ลึกมาก สมัยก่อนคือแค่คนนี้ สมัยที่แบบโลกมันยัง
ก่อนไม่มีโควิดนะ
เออยังไม่อินเทอร์เน็ตยังไม่เจริญ สมัยที่แบบทุกคนอยากได้ของดีต้องไปหน้าร้านอะทุกคนคุณคุณคุณไม่มี Shopee ซื้อนะ คุณต้องเดินเข้าไปในเนี้ย เข้าไปในเนี้ยเหมือนในถ้ำอะเหมือน เข้าไปในถ้ำอะไรสักอย่างเนี่ย ตลาดน้ำโบราณนะไม่ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยโอ้ยตั้งแต่สองพันปีสองพันสี่ร้อยอะ
สองพันสี่ร้อยตอนนี้สองห้า
นี่ปีนี้อะไรเนี่ยสองห้าหกหกโอ้ยร้อยหกสิบหกปีอะ
ร้อยกว่าปี
แต่ว่าพี่เชื่อไหมตอนเด็กๆผมแม่งไม่กล้าเดินอะผมกลัว
ทำไมอะ
ผมกลัวมันถล่มลงไปอะ
ไอไอตรงเนี้ยนะ
เออ ผมก็ยืนอยู่ข้างหน้า
โอ้ยมันไม้อะดิ
ใช่ แต่ว่ามันกูดนะ ผมเข้าไปแล้วมันแข็งแรงมาก แล้วมันมีร้านที่แบบว่ามีหมอดูในนี้ด้วยใช่ไหมอืมมีมีดูไพ่ยิปซีทาโร่ด้วย
มีทุกอย่างเลย
เออมีเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะโตสวัสดีครับ เฮ้ยมีคนรู้จักเราด้วย
มีคนรู้จักเราด้วยเหรอ
โอ้สวัสดีครับ โอ้โห
มีคนรู้จักเราด้วย
ขอบสวัสดีครับ ไปไหนกันจะไปไหนครับเนี่ยอื้อหือขอบคุณครับ
อาหารปลาได้นะคะ
ครับ
บอล
ครับ
มีคนรู้จักบอลด้วยเหรอ
เออ มีคนรู้จักผมด้วยผม แต่เขาหัวเราะดิเอาโอเค ไม่เป็นไร
คืออะไรนะ
ก็คงจะดีมั้ง
จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเติมพลังนะครับที่ร้าน 57 Homemade ครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนบุกตามหาซุ้มอ่อนนุช 44 ครับ
ผมให้หมื่นหนึ่งต่อหนึ่งกระดาน แต่ถ้าเสมอผมให้ห้าพันเสมอห้าพันถ้าแพ้พี่ไม่ต้องเสียอะไร เพราะเพราะไม่ใช่การเดิมพันอันนี้ผมเป็นเป็น challenge
ให้พี่เลือกขาวดำครับ ให้พี่เลือกก่อน ถือว่าอ่างั้นผมเป็นขาวแล้วกัน ขอขอเอาเปรียบหน่อยอายุน้อย
ขอเปรียบหน่อยอายุน้อย มีคนโดนม้าขโมยกินเบี้ยไปตัว บอลโอ้โหเป็นรองแล้วเนี่ย
เป็นลองสิเขาก็พี่ไปเผยแพร่ความรู้อ่ะฆราวาสผู้ใฝ่รู้อ่ะ
แต้มเบี้ยสูง แม็กมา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  บอลเป็นรองแล้วเนี่ย
ต้องยอม
ไม่เป็นรองไม่ได้เป็นรอง
แต้มนี้
ทางด้านของอาจารย์บอลเนี่ยก็ช็อกเลยทีเดียวครับ เมื่อเจออีกฝ่ายเนี่ยเดินเบี้ยสูงเข้ามาครับทำให้พื้นที่ในการเล่นน่ะน้อย ได้ตัดสินใจเปิดเบี้ยคู่ริมไปครับ เพื่อหวังว่าจะทำลายเบี้ยสูงของพี่เสื้อน้ำเงินครับทำให้ลูกหมากของสีขาวเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพราะตอนนี้เนี่ยลูกหมากสีขาวเนี่ยต่ำเตี้ยเรียดินซะเหลือเกินครับถ้าไปยืนแบบนี้เนี่ยรูปทรงจะไม่ค่อยโอเคครับแต่ทางด้านของพี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยหลบเรือมาทำให้อาจารย์บอลเนี่ยได้จังหวะครับในการทิ่มเบี้ยสูงไล่ม้าของพี่เสื้อน้ำเงินครับ
ปกติหมากฮอตนี่เล่นกี่คนนะครับ
ขึ้นมาแล้วครับมา
อ๋อเอาแล้วพี่เล่นยังไงพี่เล่นคนเดียว
เล่นสองฝั่งเลย หยอกหยอกหยอก
หันหันไปมองหน้าคุณลุงเขาด้วยบอลหันไปมองคุณลุงเขาด้วย อ๋อครับอ๋อก็คือแวะแวะมาที่นี่แต่ที่อื่นก็มีฮะ
เอาละผมกินสองก่อนแล้ว
ถ่ายถ่ายเพื่อนน่ะดีแล้วโหเดินกันดูดูเดือดนะไวนะ
โอ้มันมากอะบอกเลยผมนึกถึงตอนเด็กเลย เราต้องเล่นกันอย่างนี้แหละ
ตอนเด็กบอลได้ยินข่าว ถ้าที่รับทราบประวัติคือบอลออกออกซุ้มบ่อยใช่ไหม
ออกซุ้มบ่อยครับ เปรี้ยวอยู่เหมือนกัน
รูปเกมของอาจารย์บอลเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่ได้เอา 1 เม็ดเนี่ยแลกกับ 2 เบี้ยของพี่เสื้อน้ำเงินครับทำให้ตรงกลางกระดานเนี่ยจะค่อนข้าง safe แล้วก็เป็นจุดที่หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยจะเข้าบุกโจมตีค่อนข้างยากครับ
อืมรูปหมากแบบบวกกันเลยนะเนี่ยสูสีมากอ่ะ
แน่น้องบอลเนี่ยก็มีหยอกเย้าชมเขาด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเสน่ห์ของการเล่นหมากรุกนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอนักหมากรุกนะครับที่ปากหวานๆอย่างเงี้ยครับเล่นไปชมไปเนี่ยต้องพึงระวังให้ดีครับ ดูตัวอย่างอาจารย์บอลเป็นตัวอย่างฮะอันนี้ครับอันตรายฮะ
ถ้าถ้าเป็นเกมแข่งพี่ว่าบอลก็ไม่ไม่
ไม่ได้เป็นต่อเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้อืมรู้สึกว่ายังไม่ยังไม่พอ
โอ้ เฮ้ย
เปิด
ยังเสมออยู่นะ
คือ เราเวลาเล่นกันที่ซุ้มอ่ะเขามีนี่กันอยู่พี่มาร์คเขาเรียกว่ามันเป็นธรรมเนียมความสนุกมันต้องเป็นประมาณนี้พี่มาร์คพี่มาร์คอาจจะไม่เคยเล่นตอนเด็กๆไง ปึ๊บ
ไม่พี่พี่ไม่ค่อยได้เล่นตามซุ้ม แต่แต่พอพี่พี่เดินไปตามซุ้มอ่ะพี่รู้สึกว่าคนแข่งเยอะนะ
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
แหม
เนี่ยเนี่ย
ใช่ไหมเขาจะมีคนเตือนแบบนี้นี่เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กลับแล้วกลับแล้วเรือกลับแล้ว
ต้องกลับต้องกลับครับ
เรือกลับแล้ว ยังไม่ลุกนะครับ ยังไม่ลุก
ไม่ลุกก็ไม่เป็นไรครับ หนีก่อน
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่แต่คือสมัยก่อนน่ะที่ที่ผมไปตามซุ้มหมากรุกก็จะมีแบบคนเล่น แล้วก็มีคนมุงเนาะแล้วมีแบบพูดคุยกันอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่น้อยนะเอาเอาแค่ซุ้มก่อนดีกว่า เอาให้มีซุ้มก่อน
เปิดตู้ครับ
เฮ้ยกินสอง
โอ้ยมีล็อกหลบด้วยดิเข้าใจยังมันเป็น
เขาพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจ
นี่ นี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไปต่ออีกเหรอวัดดวงละพอจะมาแล้วไง
กินฟรีสิ กินไว้ฟรีอ่ะ เนี่ย กินตัวเนี้ยมันฟรี เออ มันก็กินสองอ่ะ ใช่
คุณตาคุณตาอายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ยไม่บอกบอกไม่ได้
อ่า
อ่า
ผมผมจะเทียบกับคุณตาที่ผมเจอตอนผมเด็กๆเขาเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบนะ ตอนนั้นยังเก่งเลย แบบนี้เลย
เฮ้ย มากลับมานี่สิ ไม่ใช่เขาจะมามาลุกนี่ เออ
เฮ้ย
มากลับมานี่สิ
เป็นไงพี่มาร์ค
แต้มเซียน
เก่งกว่าเก่งกว่าที่เราไปแข่งอีก
รูปทรงของหมากเกมนี้เนี่ยดูเหมือนอาจารย์บอลเนี่ยจะเริ่มได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆครับแม้ว่าจะล่อให้พี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยกินเบี้ยฟรีครับเพื่อที่จะได้เปิดม้าแล้วก็บวกเข้าไปครับแต่พี่เสื้อน้ำเงินกับคุณลุงด้านข้างกระดานเนี่ยก็มองเห็นแผนลับของอาจารย์บอลครับทำให้อาจารย์บอลเนี่ยต้องเอาโคนเอาม้าเนี่ยบุกสาดกระสุนเข้ามาเรื่อยๆครับพี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยตั้งรับด้วยการเอาเรือมากดหน้าขุนครับทำให้อาจารย์บอลเนี่ยขุนเนี่ยขยับได้ไม่ตามต้องการครับ ต้องพิจารณาเลื้อยขุนเนี่ยม้วนหลบไปก่อนครับทีนี้ฮะ
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เราถอยนะ จะกลับมาเป็นรองได้
แต่เมื่อกี้ถอยกันอยู่แล้ว
นี่เขามีศอกตลอดเลย
เขามีศอกตลอดศอกศอกแบบไหนแบบแบบแบบนี้ป่ะ
เลยก็เข้า
แบบแบบ
มีเข่าด้วย
มีเข่าด้วยนะ
อืมที่เดินยากมาก
โอนไป โอนเขาก็ลุกเลยดิ เฮ้ย ไม่ตาย ตรงที่ไหนนะเอออ่าลองดู
เอาเปิดศึกแล้วครับ
เห็นไหมเขาหงายลุกเลย
เอ้ยไง
ไม่ลุกครับ ไม่ลุก
ไม่ลุก
ไม่ลุกครับ
ไม่ลุก
ยิงครับ ยิงยิง
ไม่ลุกด้วยนะ
ยิงด้วย
ก็ออกเลย
ไม่
ไม่ไหนอะ
ไม่ให้ขึ้นด้วย
โอ้โห บอล
แต่ยังเสมอได้นะเนี่ย แก้ดีมาก
ลองเยอะเลย
คุณตา
ทำงานเลย
โอ้โห คุณตาไม่ให้กำลังใจเลยอะ
ลองไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ร้อยส่วนแก้ไม่ขึ้นเลย
เออแต่ไม่รู้เข้ายังไงอะคุณตาเขายังเขายังแบบตั้งรับดีอะ
อะไรเสียมาอย่างไหนวะเนี่ย ค่อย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 ๆไปเรื่อย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยยังยังจับเดินนี่เลยนี่ อันนี้เป็น เอามามา
บอลสะดุ้งโยง
อะไร
ไม่ไม่ไม่สีสันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนจบผม นี่หลอกหลอกหลอก
อ๋อ
อืมลูกค้าเนี่ย
ขาดขาด
เดาใจ อันนี้เดาใจ
แน่มีการเปิดเผยแผนตรงๆเลยครับว่าจะล่อให้พี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยกินโคนและจากนั้นเนี่ยก็จะเอาม้าเนี่ยไปวางลูกคาดกินเรือนะครับ
จบแล้วงานนี้จบแล้ว ๆจบจริงหรือเปล่า
ยังยังไม่แน่นะครับเนี่ยสูสีนะผมมองว่ายังสูสีอยู่เยอะมาก
สีตรงไหนอะ
มันยังอะหวดก่อนนะครับหวดก่อน
เอาเลยครับหลบสิครับ
เรือลำนี้เก่งอะพี่มาร์คเรือลำนี้เรือลำนี้เก่งกว่าที่คิดนะเนี่ยปวดปวดมากเลย
เรือลำนี้
ปวดอะ
ลงมาสามสี่รอบแล้วเรือลำเนี้ย
เออเรือลำนี้คือแบบ ผมไม่คุยด้วยแล้ว
เรือลำนี้ไม่ต้อง
ไม่คุย
ไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วยแล้วเจรจาไม่รู้เรื่องเรือลำนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ลงมาป่วนสามสี่รอบ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห
เออ
พี่มาร์ค
เอาลุก
เสียห้าพันบอกไม่รู้นะ วัดดวงเอาลุก
เป็นต่อ วัดดวงเอาด้วยนะ
วัดดวงเอา ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันเดินดูท่าทางมันจะบอลจะเดินแจกแจกไงมัน
เต็มที่แล้วแต่พี่เขาโอ้ถ้าไม่แลกพี่เขาสวนน่ะ
ยังไม่ตาย
ไม่ตาย ลุกครับผม ไม่ลุกครับอ๋ออย่างนี้
อะไรตาย ขึ้นเลยคนที่กินแล้วสิโอ้ย
อืม
ไม่เป็นไร เรากินสองไว้ก่อน
ไม่เอาครับ
อ้าวไม่เอาอีก
ไม่เอาครับยิง
ไม่เอาครับ
ยิงครับ ยิงครับ ยิงยิงยิง
ขึ้นไปเลยดิลงทำไม
ไป
ผมเนี่ยให้คุณลุงเนี่ยเล่นได้เต็มที่เลยครับ หวังว่าจะให้อาจารย์บอลเนี่ยเหวอให้ได้ครับ
อะไรโจนมาดิ มาดิ กินอย่างเดียวตัดเสมออย่างเดียว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูสีหน้าบอล
ตอนเนี้ย
เฮ้ย
บอลบอลหันหน้ามาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยต้องต้องสรุปดีๆนะ
เฮ้ยถอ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 ยกลัวกลัวกลัวไม่ไหว
ลุกเข้าไปนี่ก็ได้กินโคนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจริงนะเนี่ยเฮ้ยจริงนะเนี่ยเมื่อกี้เบี้ยลุกใช่ไหมครับคุณตา
นะ
เอาเอาเบี้ยลุกใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เอาเบี้ยลุกใช่ไหมคุณตา เออจริงว่ะ เรากลัวเขาไม่กินไงคุณตา กลัวเขาหลบเฉยๆอ่าผมว่าแม่ทัพไปช่วยแล้ว
อืม ก็หลบได้
เรามาในนามพระเจ้าตากแล้วพระเจ้าตากลุย
เอ้ย
ไม่มีตังค์ไปไม่มี
ไม่มีตาได้ยังไงอะตาเยอะแยะ
ตามองไม่เห็น
โอ้โห เฮ้ย
อันนี้ก็โดนตีอะเด็
เฮ้ย
อ่าดังนั้นน่าจะโดนตี
ม้าของคุณพี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยเหมือนจะขาหักซะแล้วครับตอนนี้ครับเหวี่ยงมาทางด้านข้างกระดานเหมือนจะโดนล้อมจับตายทีเดียวครับ
เดี๋ยวแล้วครับผม มากันครับพี่ มากันม้ากลับไปช่วย
ตักมามากินเบียร์ผมไม่เอาหรอก
ซุ้มนี้รู้แล้วเป็นสไตล์มวยหมัดหนัก
กลับไม่ได้ มานี่
ถ้ามวยสไตล์ ถ้ามวยสไตล์ fighter โดนได้นะ ถ้ามาซุ้มนี้เนี่ย ซุ้มนี้หนักมาก เรื่องเวลาลูกชุลมุนอ่ะ
ได้ก็ต้องกลับทางเดิมแล้ว
เอาเบียร์คืนสักตัว
ต้องกลับทางเดิมแล้ว
เบียร์ค่ะ ต้องกลับทางเดิมครับ ตายแล้วครับ
เอา
เบี้ยคืนสักตัวก็ยังดี
แน่แล้วครับ
มันมีทาง
แป๊บ
ไหนต่อ
อาจารย์มาครับผมยอม
เหรอ
มามามา
เรียบร้อย
ไม่แต่ม้าบอลก็ไม่รอดอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยม้าตาย
ม้าบอลก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
เฮ้ยสงสัยจะมาแตกแผ่นนี้แหละ มาครับวันนี้แหละ เฮ้ย
โอมเรือกลับไม่ได้
เฮ้ยเรือกลับไม่ได้เดี๋ยวก่อน
นั่นไง
ผมลุงจะลุกคาดผมอ่ะ
ก็ไม่รู้
เพราะคุณลุงจะ
ลุก
ก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ย
หนีหนีเรือก่อน
เฮ้ย
ให้แนะนำหนีเรือก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
กินม้าดีกว่า โอ้โดนศอกอ่ะ โอ้โห พี่มาร์คโดนศอกว่ะ เฮ้ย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 
มันมีตาไป
โอ้โหคุณตาเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยไม่เก่งวะ
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม